ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปู้ก็กำลังจะออกไปทานข้าวกับที่บ้านนะคะ ที่บ้านของชยพล เออ ก็ เอ่อ ไปกับคุณยายชยพลด้วย คุณยายทวดของน้องนาเพชรนะคะ ไปรับมาแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันที่ Harbor The Harbor เชียงใหม่ ปู้อยู่เชียงใหม่ ก็วันนี้จะมาบอกนะคะว่าเพราะว่ามีหลายคนนะคะ ถามเกี่ยวกับลิปสติกของปู้นะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ที่พูดเกี่ยวกับโลชั่นของ ดับเบิลยู พี เอส นะคะ ลิปสติกของปู้นะคะก็คือ เอ่อ จะมาจาก ไอ จี นี่แหละ คือปุ้มได้มาสามสี สามสีวันที่ถ่ายเกี่ยวกับโลชั่นนะคะ ก็คือเพิ่งได้มาเลย แล้วก็แกะกล่องได้สีนี้มา แกะกล่องมาในรถแล้วก็ทาเลย อันนี้ปุ้มไม่แน่ใจว่าดูยี่ห้อ เอ้ย ดูรุ่นสีจากที่ไหนนะคะ แต่ว่าสามารถสอบถามได้กับน้อง เอ่อ ที่ ไอ จี Shop Beauty เก้าเก้า นะคะ ปูจะแท็กไว้ด้วยใน ไอ จี ปูก็จะแท็กบอก บอกให้ เอ่อ ลิงก์ไปให้นะคะ ว่าเป็นร้านนี้ ไว้ใจได้ค่ะร้านนี้ ลิปสีสวยด้วย มีหลากหลายสีนะคะ แต่ปูชอบเลือกมาแค่สามสีเท่านั้น แล้วก็ในรูป ไอ จี ก็จะมีอยู่สองรูปที่เพิ่งลงนะคะ ที่ปากซีดๆก็คือปูจะทาสีนี้ ทาสีนี้ประมาณสองรอบ สองรอบนะคะ จะได้สีแบบในรูปเลย แต่วันนี้ปูก็ทาสีนี้เหมือนกันที่พูดอยู่นะ แต่ว่าทาแค่รอบเดียวนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเพิ่มอีก เดี๋ยวจะไปพูดอีกรอบหนึ่งละ เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวจะไปทา เดี๋ยวจะไปทาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ชยพลตามนะคะ ตามแล้วเดี๋ยวโอเค ลิงก์ ลิงก์ไปให้แล้วก็เข้าไปดูใน ไอ จี แล้วกันเนาะ ก็ยังไงอีกไม่มีอะไรละ วันนี้บอกแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวผม ผมกับขนตาคอนแทคเลนส์อย่างเงี้ย เดี๋ยวปูรีวิวให้เรื่อยๆนะคะ ไปละ บ๊ายบาย